ตอนนี้ทุกพื้นที่จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากเจ้าลาบูบู ตุ๊กตาแสนน่ารักจาก POP MART ด้วยกระแส art toy นะคะที่กำลังมาแรงจนฉุดไม่อยู่ทำให้คนไทยนะคะ แห่ไปซื้อกดจองกันข้ามวันข้ามคืนจนโซเอาไปหลายรอบมากๆเลยค่ะ บางคนนะคะถึงขั้นกับไปตามหาตามช็อปที่ต่างประเทศ เพื่อได้ครอบครองน้องลาบูบู แต่กับบางคนนะคะกดเท่าไหร่ก็ไม่เคยทัน ไม่สมหวังกับน้องบูสักที อย่าเพิ่งเสียใจไปค่ะ แม้ว่าเรานะคะจะไม่สามารถครอบครองน้องลาบูบูตัวเป็นๆได้ แต่ว่าเรานะคะสามารถเป็นเจ้าของหุ้น POP MART ที่ผลิตน้องลาบูบูได้ค่ะ วันนี้นะคะปังปอนก็เลยมีวิธีการลงทุนหุ้น POP MART ผ่านแอปพลิเคชันแบบง่ายๆมาฝากค่ะ POP MART นะคะเป็นร้านขายของเล่นสะสมสัญชาติจีน อยู่ภายใต้บริษัท POP MART International Group เริ่มดำเนินธุรกิจตั้งแต่ปี 2010 โดยขายสินค้าแบบกล่องสุ่มคล้ายกับกาชาปองตู้ขายของเล่นแบบญี่ปุ่น ปัจจุบันมีหน้าร้านกว่า 363 แห่งและครอบคลุม 23 ประเทศ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ POP MART ได้รับความนิยม คือการทำข้อตกลงกับศิลปินชื่อดังมาออกแบบ art toy คอลเลกชันต่างๆ โดยผลงานที่ได้รับความนิยมนะคะ เช่น Skullpanda Molly Crybaby และก็ The Monster หรือว่าเจ้าลาบูบูที่ได้รับความนิยมตอนนี้ค่ะ จากการที่ลิซ่าได้โพสต์รูปลง IG Story ซื้อคอลเลกชันใหม่ของลาบูบู แล้วเจ้าตัวก็ได้ใช้ห้อยกระเป๋าจนเกิดกระแส แฟนคลับมากมายนะคะ จึงตามหาเพื่อเป็นเจ้าของและได้ใช้ตามลิซ่า จึงเป็นที่มาของกระแสในไทยค่ะ ส่งผลให้ราคาของลาบูบูพุ่งสูงไปหลายเท่าตัว จากหลักร้อยสู่หลักหมื่น แล้วแต่คอลเลกชันที่แตกต่างกันออกไป จากกระแสที่เกิดขึ้นนะคะ ส่งผลให้ผลประกอบการปี 2023 ของ POP MART รายได้พุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ทำรายได้ไปถึง 31,737 ล้านบาท เติบโต 36.5% จากปี 2022 กำไรสุทธินะคะอยู่ที่ 5,480 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 128.8% จากปีก่อนค่ะ และการเติบโตของรายได้ที่ก้าวกระโดดแบบนี้ทำให้หุ้น POP MART เป็นที่น่าสนใจของเหล่านักลงทุนมือใหม่มากขึ้น ซึ่งหุ้น POP MART เป็นหุ้นที่จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงในช่วงปลายปี 2020 ที่ผ่านมา โดยมีชื่อย่อในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงว่า 9992 ค่ะ มาถึงตรงนี้นักลงทุนมือใหม่ก็อาจจะสงสัยว่าแล้วหุ้น POP MART เป็นหุ้นต่างประเทศแล้วจะเริ่มลงทุนยังไงดี วันนี้ปังปอนมีวิธีซื้อหุ้นต่างประเทศสำหรับนักลงทุนมือใหม่ผ่านแอปที่ตอบโจทย์การลงทุนมาฝากตามนี้ค่ะ ปัจจุบันการซื้อขายหุ้นต่างประเทศผ่านแอปพลิเคชันมีให้เลือกมากมายค่ะ สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ หรือใครนะคะที่มีพอร์ตหุ้นอยู่แล้วก็สามารถสอบถามโบรกเกอร์เพื่อขอเปิดบัญชีลงทุนหุ้นต่างประเทศได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีบัญชี SCB อยู่แล้วก็สามารถผูกกับแอปพลิเคชันและสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ หรือว่าใครนะคะที่มีบัญชีธนาคารอื่นก็สามารถสมัครสมาชิกได้เหมือนกันค่ะ และเมื่อเป็นสมาชิกแล้วนะคะ ก่อนจะทำการซื้อขายหุ้น เราต้องเติมเงินเข้าบัญชีก่อนค่ะ โดยกดเข้าไปที่เมนู Wallet เลือกบัญชีบริหารเงินสด และกดตรงคำว่าเติมเงิน โดยสามารถเติมผ่านบัญชีที่เราผูกไว้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะกดเข้าไปตรงเมนูบัญชีสกุลเงินต่างประเทศ เพื่อนำเงินไทยที่เราเติมเข้าไปไปซื้อสกุลเงินฮ่องกง ซึ่งตรงนี้นะคะ ค่าเงินจะผันผวนตลอดเวลาต้องเช็คและตัดสินใจให้ดีทุกครั้งค่ะ ส่วนขั้นตอนการเข้าซื้อหุ้น POP MART นะคะ ให้กดเข้าเมนูหุ้นและ ETF ต่างประเทศ เลือกหุ้นฮ่องกง และค้นหาชื่อย่อของหุ้น POP MART คือ 9992 ค่ะ ซึ่งพอกดเข้าไปนะคะ ก็จะมีหน้าต่างรายละเอียดมูลค่าต่อ 1 หุ้น ซึ่งเป็นสกุลเงินดอลลาร์ฮ่องกง และมูลค่าตามสกุลเงินไทยค่ะ จากนั้นนะคะก็สามารถทำการซื้อหุ้นตามจำนวนและในช่วงเวลาที่ต้องการได้เลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการขายก็สามารถขายได้ตลอดเวลาค่ะ อีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ นั่นก็คือแอป K Cyber Trade และ Streaming ของธนาคารกสิกรไทยค่ะ ซึ่งแอปนี้นะคะเพื่อนๆจะต้องมีบัญชีที่ผูกไว้กับแอป K Plus ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็โหลดแอป K Cyber Trade และ Streaming และสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ โดยเริ่มต้นนะคะจากการเติมเงินค่ะ โดยเข้าไปที่แอป K Plus ก่อนนะคะ เลือกเมนูธุรกรรม และเลือกจ่ายบิลค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เลือกผู้ให้บริการโดยพิมพ์รหัส 50211 จะชื่อว่าหลักทรัพย์กสิกรไทยเพื่อลูกค้าค่ะ กรอกข้อมูลเลขที่บัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ เลขบัตรประชาชน หรือหนังสือเดินทาง และจำนวนเงินที่ต้องการเติมเข้าไปค่ะ และขั้นตอนต่อมานะคะ ก็คือตรวจสอบและยืนยันข้อมูลและกดยืนยันได้เลยค่ะ เมื่อเราเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องทำการแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างประเทศต่อค่ะ โดยให้เปิดเข้าไปที่แอป K Cyber Trade และ Streaming ค่ะ จากนั้นนะคะเลือกแถบเมนู My Service และเลือกบริการแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างประเทศค่ะ เลือกบัญชีต้นทาง บัญชีปลายทาง ประเทศ และสกุลเงินปลายทาง จากนั้นระบุจำนวนที่ต้องการและกดถัดไปค่ะ กรณีเลือกสกุลเงินดอลลาร์ฮ่องกงนะคะ จะสามารถเห็นอัตราแลกเปลี่ยนแบบเรียลไทม์ได้ค่ะ โดยอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ อาจมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆ 1 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะ ตรวจสอบรายการและกดยืนยันการส่งข้อมูล หน้าจอจะแสดงผลให้ตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งค่ะสำหรับวิธีการซื้อขายหุ้น POP MART นะคะ ให้กดที่เมนูเลือกบริการซื้อขายหุ้นต่างประเทศค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เลือกหุ้น POP MART ที่มีชื่อย่อของหุ้นคือ 9992 และสามารถกดทำการซื้อขายได้เลยค่ะ โดยค่าธรรมเนียมในการแลกซื้อสกุลเงินต่างประเทศขึ้นอยู่กับแต่ละธนาคารกำหนดไว้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนนะคะ ควรศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนการลงทุนค่ะ กรณีหุ้นต่างประเทศต้องระวังความเสี่ยงของอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราที่มีความไม่แน่นอนด้วยนะคะ โดยเฉพาะมือใหม่นะคะ ต้องคอยดูทิศทางของหุ้นก่อนทำการซื้อขายเสมอ เนื่องจากหุ้นมีขึ้นมีลงตลอดเวลาค่ะ แม้เราไม่ได้ครอบครองน้องลาบูบู แต่ว่าเราสามารถเป็นเจ้าของหุ้น POP MART ที่ผลิตน้องบูได้ค่ะ และการเริ่มต้นลงทุนหุ้นต่างประเทศในครั้งนี้ จะเป็นโอกาสให้มือใหม่นำไปสู่การลงทุนหุ้นอื่น ๆ ในอนาคตได้ค่ะ โดยสามารถนำวิธีที่ปังปอนนำมาฝากในวันนี้ไปทำตามได้เลยค่ะ